ครับผม
เข้าเทิร์นจั่วครับ จั่วอย่างนี้มา ride คนนี้จั่วการ์ดหนึ่งใบผ่านครับ
เทิร์นจั่ว
ครับผม
ไลท์ชารอน แล้วก็8,000ตีเลย
ชาลอน8,000ตี 8,000ตี 2-3ครับมิดครับ
โอเคใจไม่เจอผ่านแล้ว
ก็เชิญจั่ว จั่วโอเค ride คนนี้เทคคนนี้เมื่อลงครับ call เพนหนึ่งใบในช่อง rear guard call ไว้คนนี้ มือกี่ใบครับ
มือมี มือมีหกครับ
โอเคครับ call เทคคนนี้เทคคนนี้ครับเมื่อลง soul blast หนึ่งใบ call เพนหนึ่งใบในแถวแนวตั้งเดียวกับตัวเอง แล้วก็เทคครับเมื่อมีการ์ดตกลงในแถวแนวตั้งเดียวกับตัวเองตัวเองบวก3,000 call คนนี้เทคคนนี้ครับเมื่อลงจะบวก5,000ตามเกรดศูนย์ครับมีสองใบบวก10,000 van เปิดครับ10,000
11,000
ครับผม
กับ15,000มิด
เช็คครับอี ออข้างนี้ ออข้างเกรดสอง
ครับผม
เขียวข้างนี้ตีครับ1016ครับ
16การหมื่นครับ
ข้างนี้ตีครับ35
ไปครับ ฟิจีแล้วก็ลูอาร์
ผ่านเทิร์นครับผม
เป็นจั่ว ไลท์เป็นมหา คอเนวานสกิลเนวานแท็บ เสิร์ชการ์ดพลัง5,000
ครับผม
แล้วก็ตัดแอบ
ตัดห้าใบครับ
สามสี่ห้า สกิลปีกดำคอร์บัสจุดหนึ่ง
ผม
สกิล นี่ เคาน์เตอร์บัสหนึ่งคอมือหนึ่งใบ คอชารอนบวก5,000จุดหนึ่ง
ครับผม
สกิลชารอนโซบัสไงแดม ลงตัวสกิลคอร์บัส ลง บวก5,000จุดหนึ่ง โอเค เอา15,000ตีใส่ มือกี่ใบครับ
มือเหลือสี่ครับ
มือละสี่ ข้างไม่มีเทคแล้วเนาะ
ครับผม
ตีเข้าแวนแล้ว
คนนี้ จะเห็นเมื่อลงจะบวก3,000โอเคครับตีเท่าไหร่นะครับ
ไอ้อะขออีกทีเกณฑ์หนึ่งบอกว่าอะไรนะ
เมื่อเห็นเพื่อนลงในแถวหน้าตั้งเดียวกับตัวเองตัวเองจะเด้ง3,000
โอเคตีเข้าแวนไปเลย15,000
15,000อีกข้างกับแวนตีเท่าไหร่บ้างครับ
อันนี้12,000 12,000เอ้ย13,000 13,000บวกห้าไม่ใช่ดิ13,000 13,000บวกสาม16,000แวนตี17,000บวกห้า22ครับ
โอเค ข้างนี้15,000
โอเค เดี๋ยวคิดสักครู่นะครับ
ครับผม ครับผม
ตีเข้าแวนการ์ดเลย22,000
ปล่อยครับผมปล่อยเลย
บอร์ด
damage trigger check ครับเกรดสอง
อันนี้ตีแวนครับ16,000
16,000โอเค15,000ครับ
ผ่านแล้ว
เมื่อเหลือเท่าไหร่ครับก็เทน
สี่ใบ
เหลือสี่ใบ โอเคครับ โอเคโอเคโอเคเหลือสี่เหลือสี่ แดมมีเท่าไหร่นะครับ
ดำมีสองครับ โทษที ผ่าน
มือสี่แดมสอง คู่นับขอคิดก่อน
เกณฑ์หนึ่งข้างบนนี่เป็นลิชวลนะครับผมแยกมา
โอเคครับ
เรื่องอะไรวะ
15,000ข้าง
เก้ากับไอ้อะไรลิง
15,000ตีเลยครับ
เทน
ข้างขวาครับข้างกองข้างกอง
เกรดสองเนาะ
ครับผม
หนังมาเวล
โอเคครับ
ไปตั้งใจ
ตีข้างครับ13
โอเคลิชวลสองครับ
เดี๋ยวไอ้กองอ่ะ
หมื่นแวนครับ
หมื่นแวน
ครับผม
เข้าเลยครับ
ได้ใช่ครับ ดอพลังแวนจั่ว
เดี๋ยวผมเช็คฮิวลูกใหญ่ออกแวนดึงหนึ่ง
ครับผม ผ่านครับ
ดึงได้เนาะมีกี่แดมอะ
มีหนึ่งครับดึงได้ดึงได้
โอเค ถ้าจันจั่วครับ
เป็น หาไม่ค่อย
ไล่มาหา
โอเคมาให้
สกิลครับเคาน์เตอร์บัสหนึ่ง คอมือหนึ่งใบ คอจาวิลิน จากนั้นบวก5,000จบกันหนึ่งใบ
ครับผม
สกิลในวานแท็บ
สอง
เสิร์ฟพลัง5,000
สิบพันโอเค
เป็นไงครับ
ครับ
เป็นไงเดี๋ยว ผมเรียนรู้ไง
ตัด ใบเดียวครับ
ไปเดียว แบบนี้ฝากตัวด้วยนะครับเจ้านาย อันนี้เปลี่ยนที่กัน
โอเคครับ
13,000เป็นการ์ด
13,000แม่นการ อีกข้างตีเท่าไหร่ครับเป็นตีเท่าไหร่ด้วย
ข้างหนึ่งอีกข้าง8,000แวนตี22,000
อีกข้าง8,000เป็นตี22,000 5,000ครับ
ครับผม22,000เป็นการ์ด
22,000เว้นปล่อยครับปล่อยเลย
บอร์ดครับ
ได้มีเช็ค ที่ อีกข้างตีเท่าไหร่นะครับ
คนจะไม่ได้นับเป็น
8,000 พลังคนนี้ครับ
ลูกอาร์ตหงายแดมแล้วก็มีตัวเริ่มบอกว่าโดนกินจากความสามารถนี้ช่วยหงายแดมอีก ตัวหงายแดมมันเยอะครับ แล้วแต่ลิส
โอเค
จะให้เป็นน้องล่อ ค่าไปไม่ถึงครึ่งเนี่ย
15,000
ไม่นาน
ไหล
ครึ่งทีม ยังไม่รวมกรรมการอีกเลย คุณกระคะขอบคุณสำหรับลิปสติกนะคะถ้าเกิดว่าคุณกระแพ้อะไรอีกเนี่ยยกให้ตาได้นะคะหลายทอด แล้วคุณคริสว่าพี่กระแพ้นะ ไม่นะ อยู่ใกล้แล้วผื่นก็ไม่ขึ้นแล้วก็ไม่เคยคันด้วย
สิบเก้าแวน
แล้ว แต่ละคุณคริสอะ
15,000
ที่เหลือตีเท่าไหร่บ้าง
คนนี้จะตี
เดี๋ยวนะ ขอทบทวนความสัมพันธ์ของเราสามคนนิดนึง
13 คนนี้ ครับ
คือเราไม่ได้สนิทกันถึงขั้นที่จะมาเข้าห้องน้ำแล้วก็พูดคุยกันเรื่องสามีหรอกใช่ไหมคะ แต่พี่ก็
ปล่อยครับ
เวลาผู้หญิงเขาเนี่ยถ้าไม่คุยเรื่องมรดกกับนิ้วเขาก็คุยเรื่องผู้ชายนี่แหละแต่ก็ไม่ควรจะเป็นผู้ชายของพี่แล้วตัวพี่แน่ใจได้ไงคะว่าเรากำลังพูดถึง
ไม่เจอ
เรื่องที่อยู่
ตีแวน15,000ครับ
เข้าเลย
เช็ค พีจี
ไม่เจอ
ถ้าพี่แพ้สามีตัวเองเนี่ยแบล็คลิสต์นะคะ มิสมียาแก้แพ้ ยาแก้แพ้ไม่เคยทำให้ใครชนะ พี่เลิกกินมานานแล้วจ้ะกินกินเองเถอะ
ข้างคนนี้บอกว่าอะไรครับ
ต้องตัวปลอม
ครับผมบอกว่าอะไรครับ
เมื่อลงครับเมื่อลงเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งบวก3,000จนหนึ่งถ้ามี จะใช้ได้ต้องมีเกณฑ์หนึ่งในสนาม เกณฑ์หนึ่งตัว
โอเค เมื่อลงทั้งคู่ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
หนึ่งสองโอเคมันโดนทั้งคู่
จำได้เป็นที่เราพูด
ตีแวน13
กาดด้วยดักซาเท่านั้น
ผม ผ่านครับ
ก็ตรงจั่ว
ผมแค่ดูเฉยๆนะ
มือกี่ใบอะ
มือเหลือ5ครับ
ตรงๆเลยนะ ยอด คุณมีอะไรก็อยู่คุณไป
ไลท์เป็นดักซ่าครับ
เรื่องผมเนี่ยนะจะไปเรียนรู้
เรื่องเที่ยวที่ไม่พอเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ได้ แต่ที่ถามเพราะอยากรู้ว่าเคย
อ๋อสกิลคอร์บัสหนึ่ง บวก5,000โจกันหนึ่งใบ ตีแวนครับ17,000 18,000
18,000แว่น18,000อีกข้างเดียวไหนครับ
อีกข้าง13,000
18,000ปล่อยดาเมจเช็คที่ออลแวนครับ
คีใหญ่หรือคีอะไรครับ
คีใหญ่คีคีวีเอส
โอเค16,000แวนครับไทยเข้า
มือเหลือเท่าไหร่ครับ
สี่ใบ
มีชวนให้สงสัย
แดมมีเท่าไหร่ครับ
แรมสี่
ผมไม่แน่ใจ
ได้เข้าครับ
ผมไม่รู้ว่า
คีลูกใหญ่ออกแวน
ไปได้แรงหรือเปล่าเขาเข้าไปไม่ได้
โอเค พันที่16เนาะ
ก็ถ้าคุณแซวก็แล้วใจ ช่วงนี้ฉันมีอะไรต้องคิดต้องทำหลายอย่างมากเลยโดยเฉพาะโครงการริเวอร์ไซด์
ตั้ง กด
ใช่แล้วที่เอาความคิดแบบนี้ไป
อันนี้13,000ตีคนไหนเข้า
คนนี้คนเดียว
โอเคตีไปเลย ผ่านครับ
ที่มา
ลุกลุก
ใช่ใช่แต่ตอน
จุด ไอ้คนนี้
ไม่โกรธฉันใช่ปะ
ไม่มีสิทธิ์ไปเห็นอะไร
คนนี้แหละ คนนี้เป็น ชึบ เออคอเพโอเค อืม มี5โอเค อืม
ไปเลย
ขอบ แอนสอง จั่วบวกหมื่น จั่วบวกหมื่นแล้วก็ อืม
ว่าไปเนี่ยตัวเองเรื่องดีแม่งก็คุณปล่อยเล่นไวกิ้ง
อือหืออือหืออือหือเบาๆหน่อยลูกอือหืออือหือ
มือเหลือเท่าไหร่ครับ
มันเก็บมาด้วย
เหลือห้าใบ แจมสี่
เมื่อกี้เล่นเกมอยู่ป่ะคะ ไปเล่นไปเล่นไป
เทคแวน จริงไหม
น้ำผลไม้
แพนโทเค็นสามใบ มีแค่สอง
พี่ดูง่อยมากอะพักผ่อนเยอะๆหน่อยไหม ช่วงงานบานเลยอะ
คนนี้ตีสอง
ยิ่งดีช่วงหนูนี่หนูต่ออยู่ด้วย
กะ
เท่าไหร่นะครับ
ถ้าไม่พักผ่อนก็หาเวลาออกกำลังกายบ้าง
สอง ขอ15,000
เวลามาโยนก็ไม่มีเลยนะแล้วไปออกกำลัง
แวนตี 13,000
คนนี้ตีครับ 23,000แวนตี13,000 ใช่
อ้างไงข้ออ้าง จะได้แรงให้วิญญาณอิดโรยอ่อนลงก่อนใช่ไหมฮึ
สามแวน 13,000
บางทีถ้ามันกระปรี้กระเปร่าสมองมันอาจจะแน่นก็ได้พี่
อันนี้ปล่อยอ่ะ
เดี๋ยวต้องดูก่อน ว่าจะตื่นหรือเปล่า
ไม่เจอ
คนนี้ตีเสร็จตีถาด ขอแค่หน้าสองใบแถวหลัง
นู่นน่ะ เป็นพ่อถี่มาก
แดมนี้ห้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
แวนฟาด18
ข้างเท่าไหร่
อีกข้าง30,000ครับ
ข้าง30,000แวน18สูงสุด38อันนี้29,000 29,000เป็นสองได้ ไปคิดสักครู่นะครับ
ครับผม
29 39 43มือเท่าไหร่ครับ
มือห้าครับ
เป็นเจ้านายไม่เอาได้ไง ไอ้ฝึกงานเข้าใจไหม
มีเว็บเท่านี้เนาะไม่มีตัวทำเว็บได้ใช่ไหม
ครับผม
43,000เป็นมิดครับ29 39 43ได้สี่ตี
พีจี เซเคิลเก็บหนึ่ง30,000ครับ
พีจีครับทิ้งคิโนะมือละหนึ่ง
น่าจะโลอาร์ตแล้วก็สไตล์ได้
ตัว ไรดูอะไร
281 331 ถึง31 ธันวาคมนี้ ยอดขายอันดับหนึ่ง
ริชวลสไตล์ครับ
เรนเจอร์เก่าช่วยคนไทย
เก็บดักซ่า
ไหวทั้งกลุ่มและแมลงสาบกระป๋องใหญ่ราคากระป๋องเล็กแค่19 บาทเรนเจอร์เก่ากระป๋องใหญ่ วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้
เป็นมอเปต้าครับ
ซิงเกิล 50 ช่วย50 ปีขึ้น
โอ้มอร์เพรสเซอร์
มีวิตามินและเกลือแร่
รัฐบาลหนึ่ง
เป็น23ชนิดพร้อมเบต้าแคโรทีนและไลโคปีนวัย 50 ปีขึ้นไป เสริมด้วยเซ็นทรัลซิลเวอร์ 50 น้องที่หาดอก
เดี๋ยวนะพร้อมดื่มเลยไหมคะ
อย่างเงี้ย เพราะมี
บางทีเราจะเราจะ
มี การชื่อ
ออคิโนะ
เป็นพยาน
โอเคเรามุมกล้องเดียวกันเพราะฉะนั้นมันก็จะตรงกับโทเค็นฝั่งมีฟอสยิงแถวหน้าครับ
เท่านั้นมือแหล่งสะสมเชื้อโรคและไวรัสต้อง
จัดนะครับ
มือเชื่ออุ่นเชื่ออุ่นใหม่หัวรัสแอนตี้แบคทีเรียช่วยกำจัดเชื้อโรคและการสัมผัสตอบโจทย์นี้ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย
ตัด ครึ่งกองครับ
99.99%
ตอนนี้ริชวนมี1 2 3 4 5 6
เราอยากเห็นคนไทยมีความสุข
4
ชีวิตเครื่องดื่มวิตามินซี 200% การเลือกสีไม่ใช่
ก็เทคมาไปก่อนนะ บาสหงายออกมา กินชินก กับ
ยาดีท็อกซ์
ปีกดำครับ
ช่วยดีท็อกซ์ความมันส่วนเกิน
โจการ์ดสองใบ
จมูกวาย
เทอร์นี้เกตอาร์ทิเกอร์ยูนิตในดอกจะนับเป็นริชวลด้วยจากนั้นคีนกตัวอีกหนึ่ง
ครับผม
เข้าวันหยุด คนที่ใส่ใจในทุกมื้อเป็นมื้อพิเศษ
มือกี่ใบนะครับ
นี่แหละเวียด รสชาติทุกมื้อที่แท้
เจ็ดครับ
โอ้ไม่มีน้ำตาลเราสองคนเลือกเนื้อกาแฟเบลนบิล
ใบ
ตรงนี้เท่านี้
จากเนื้อกาแฟม่วง
ออลูครับ สกิลพีจีเอฟ กินหลังแวน หนึ่งใบใต้หนึ่งใบขึ้น
90 5 ชีวิตเป็นประคุณผมโอเคโนโด
ชวน6 7 8 9 10 11 12ครบ
โปรฟิลเตอร์รายละเอียด 0.2 ไมครอนน้ำจึงสะอาดใสไม่มีรสไม่มีกลิ่นสดชื่นเนสเล่เพียวไลฟ์ดื่มเลย สัมผัสเอ็กซ์พีเรียพัฒนาแบบ เป็นปลายหลังสุดแรงละเอียดเราจากปริมาณขึ้นบนหนึ่งชั้นไปถึง
มีกันนี้
90แรงนะ ไปที่มอเตอร์เอ็กซ์โป1-12
อันนี้พันบวก15,000 23,000ครับถ้าเกิดกาจะมือขอสองใบ
จากเมื่อวานยังอยู่เต็ม
สองสาม ขอไป
ใหญ่ชอบเก็บสูตรไทยดีท็อกซ์สุดเข้มข้นใหม่ใช้นิดเดียวที่เราสะอาดอย่างเลย
อีกข้างตี
พร้อมเอนจอยต่อได้ทั้งวัน
19หนึ่ง
จากแรงแรก180
11บวก8เป็น19 19บวก15,000 34
เฮ้ยของฟรีไม่มีในโลกเรียนเลย สูงสุด500 บาทได้ง่าย
สองขีดครับ
กำหนดแอปลงทะเบียนเข้าร่วมแคมเปญถึง31 ธันวาคมนี้
ห้าจากมือ
อะไรดีผมก็ว่าดีสบู่เบเน็ตดีจริงช่วยแก้ไขน้ำหนักติดสอนยาอมแก้ไอราหกห้าตัวรสสมุนไพรอมแก้ไอชุ่มคอและเสมหะ
เท่าไหร่นะครับสองเท่าไหร่นะ เวฟ แค่สาม wave ใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้าไม่มี stand นะ ไม่ได้ stand
สองสาม
วิธีที่ใช่ไหม
จะจู
แต่เขาทำไมอ่ะมันทิ้งเลย
สองสามใช่ไหมครับผม
ใช่ครับใช่
สองสามสองสาม สอง
ไม่เจอนี่ไม่เจอนี่มาใกล้ดีด้วย
ห้า นี้ปึ๊บ
กลับเลยเหรอไอ้ หรือว่าจะกลับหอ
โอเคครับ
นะ
สอง
เดี๋ยวเรารถไปกับดีกว่า
เอาแวนตีครับ41,000
ติดผู้ชายนี่
ติดคือยังไง
เครียดติด
ข้าง
แล้วสรุปไม่ได้ติดอะไรเนี่ย
สามเท่าไหร่นะ
อีกข้าง34
นึกว่ากาวแล้วอยู่ดีก็ได้เฉยเลย
ห้า สี่โอเค
ตอนแรกเห็นไม่ใจอ่ะ
ขอนับก่อน
อืม ยิ้มอะไร เองว่าได้ที่ไหน ได้ฝึกงานที่โรงเรียนกัญชาปะเนี่ย อารมณ์ดีขนาดเนี้ย
ว่าดีแล้วนะ
มันบอกการเดียนจากมือนะครับถ้าเกิดปาจิกาแล้วชิวพอก็ใบเดียวได้เลย
เว้ยเคยบอกนะว่า
โอเค ก่อนสักครู่
ได้ ที่เยต้าแล้วมันที่เขาทำงานอยู่อ่ะ ใช่ บริษัทใหญ่ดีอ่ะทั้งงานดูด้วย
เมื่อครับ
เออ
ตอนนี้มือเหลืออยู่4ใบครับ
ตอนนี้ก็ทั่วไปก่อน ยังไม่ได้มีอะไรใช่ไหมครับ จุดใต้ตรงตอเลยไหม ไม่ กินเขาที่กูไอ้สุดเนี่ย
ชึบ แล้วก็
อยู่ตึกเดียวกับมึงเลย แต่คนละชั้นจริงดิ
ทำไมกูว่าความรักมันแปลกยังไง
อ่า
ความลับอะไร ไม่เห็นมีต้องปิดหรอก ไม่ได้เริ่มฝึกงานเมื่อไหร่
อืม พี่ก็ไปครับ
เขาบอกว่า เต้แค่อาทิตย์หน้าใช่ปะยานตามตาราง
รู้ดี แรงแล้ว เออ
ที่
แล้ว
ไปแล้วครับ
เป็นยังไงบ้าง
เลย โอ้ ด่ามากอะไรนี้
ครับผมทิกเกอร์ไปกี่ใบครับโซนเปิด
ออกมา อันนี้6ออกมาเป็น7ออกมา 7ออกมา7ใบเป็น
มาว่า
ฮิว1 2 3 4 5ออกมา7เป็นคี5ฮิว2ครับ
เป็นผู้หญิงจะดูต้อง
ไม่รู้นะขอบใจ
เจอคิไหมจะเจอคิไหม
ขอลงหน้าปากซอยนะ เดี๋ยวไปก่อน
อยากเจอกาแฟมากกว่าตอนนี้
เฮ้ยฉันส่งถึงบ้านเลย
โหคิดยาก
อยากจ่ายตังค่าแท็กซี่ได้ไงฮะ
ไม่
ยากคิดยาก
ก็ติดแท็กซี่
ชึบชึบชึบแล้วก็ชึบ
ถ้านั่งแท็กซี่แล้วปลอดภัยอ่ะ มันจะเสียหายนะเว้ย ไม่มีใครเขาลวนลามอ่ะ
เนี่ย มิดว่า
ไม่เป็นไร
แล้ว ใช่สิ
ใช่ซีแบบเดี๋ยว
ไม่บอก
โอเค
เออตามใจ
ไม่ได้กลับไปนอนไม่ได้มันเป็นอย่าง
พี่จี
ก็กลับได้
ยังคิ
แต่ว่านอนหอดีกว่าสบายดีไม่นอนเต็มเลย
เขา
จิบบันได
แล้วเมื่อไหร่คุณยายจะมาเป็นคุณป้าเนี่ย
บอร์ด บอร์ด
ไปกันใหญ่ละกัน
สแตน
นี่เขาเป็นเจ้านาย
ลุกพลังจาวิลิน
เขาได้ไง ไปฝึกงานเข้าใจไหม
สวย
เป็น28ครับ
28
ทำไมต้องอธิบายให้แกฟังด้วยวะ ไม่เอาดีอันเราเป็นเพื่อนกันด้วย
เป็นกะ
ครับผม
28
ไป
กะคนไหนมิด
เลย
อืม
ไม่สติเหรอ เอ๋บอกแล้วปล่อยแล้วซื้อกลับไม่ได้แบบคนอย่างเงี้ยเอาไปเลย
ข้างคิดเดียวใช่ไหมครับ
สองชิ้นตลอดเธอเลยครับทุกตัว เทคของ
อีกข้างสอง
ของมอฟเฟต้า
ตัว
นี่คุณจรัสเป็นจริงๆนะคะ
คือส แตนทำไมไม่เจอ
งานตำรวจจริง
เด็กคนนี้
ผม
บวก5,000ตามยูนิตอื่นที่หน้าเหมือนคนนี้จะบวกไป10,000นะครับ38
ๆไม่ไม่ไม่ค่ะ
ถ้ากาดพอก็การเดียนใบเดียวพอ
ครับผม
ที่ตาได้อยู่ทุกวันเนี้ยมันก็เกิน
อันนี้34ครับ
มันเกินพอแล้วค่ะที่เกินตา
ดาเมจ ตายครับตาย